สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอพฤติกรรมของสัตว์ ซึ่งสัตว์ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ ก็คือเจ้าแมวเทาๆค่ะ
พฤติกรรมที่ หนึ่ง การนอน แมวส่วนใหญ่นอนวันละ สิบสามถึงสิบหก ชั่วโมง และเมื่ออายุมากขึ้น ระยะเวลาในการนอนก็จะเพิ่มขึ้น การนอนเป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติในการสงวนพลังงาน และเตรียมความพร้อมสำหรับการล่าครั้งต่อไป พฤติกรรมที่ สอง การเล่นของเล่น การเล่นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแมวในการแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ แมวเป็นสัตว์ที่เป็นนักล่า พฤติกรรมตามธรรมชาติของแมว ต้องมีการเคลื่อนไหว ไล่ล่า จับตะครุบเหยื่อ
พฤติกรรมที่ สาม การนอนเก็บขาไว้ใต้ตัว บอกถึงอารมณ์ต้องการงีบแต่ไม่ได้หลับเต็มที่ เป็นการชาร์จพลังแบบเร่งด่วน และยังแฝงอาการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น พร้อมลุกหนีทันที พฤติกรรมที่ สี่ การกิน แมวกินอาหารมื้อเล็กต่อวันได้สูงสุดถึง ยี่สิบ มื้อ แมวสามารถกินได้ทุกช่วงเวลาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แมวถือว่าอาหารคือการเติมพลังงานระหว่างกิจกรรมต่างๆ การกินอาหารไม่มีความสำคัญในแง่มุมทางสังคม แมวจะกินอาหารเพียงไม่กี่คำก่อนจะเดินจากไป
พฤติกรรมที่ ห้า การนอนหงาย บอกอารมณ์ถึงการไว้ใจบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงอย่างมาก ทำให้เกิดการพักผ่อนได้สบายใจ รู้สึกว่าบริเวณรอบข้างนั้นปลอดภัย ไม่มีอะไรต้องห่วง